มาดูความคิดเห็นของเพื่อนๆนะทุกคนกับไลฟ์ของขุยอันเมื่อคืนนะที่น้องบอกว่ามีคนส่งข้อความส่วนตัวมาหาเธอเป็นจำนวนมาก และบอกว่าให้เธออยู่ห่างๆ CL ไว้ เพราะ CL เป็นคนไม่ดี และน้องเองก็บอกว่าจะไม่ยอมเชื่อคนอื่น ถ้าไม่ได้สัมผัสเองและเห็นด้วยตาของตัวเอง สิมาปั่นขุยอันให้ซังแม่ทัพว่าติ <laughs> มันบ่เป็นผลดอก ขุยอันบ่แม่นคนจั่งซั้น เบิ่งติล่ะ นางไปหาฮอดคูบอน แล้วไปต่อซะอีก แล้วไปคอนเสิร์ตก้องห้วยไร่ เพื่อสิไปสัมผัสโตเป็นๆของแม่ทัพว่าเป็นจั่งใด แล้วสัมผัสแล้วเป็นจั่งใดบาดนี้ <laughs> ถืกขุยอันตอกหน้าหงายเลยบ่บาดนี้ <laughs> มาดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆดีกว่านะทุกคน คอมเมนต์แรกเขาก็บอกว่า ขุยอันใช้ใจศึกษาชาลี มองดูการกระทำด้วยตาของตัวเอง ไม่ใช่ฟังจากคำพูดของคนอื่น ต่อมาด้วยคอมเมนต์นี้เลยนะทุกคน คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าถ้าเจี๊ยบได้ฟังคงปลื้มน่าดู อีกเม้นต์ต่อมาก็บอกว่าเชียร์ขุยอันทั้งใจ อีกเม้นต์ต่อมานะทุกคน เม้นต์นี้ก็บอกว่าประโยคบอกเล่าหรือคำสารภาพรัก และเม้นต์ตอบกลับเม้นต์เมื่อสักครู่ก็บอกว่าประโยคบอกเรา และเม้นต์ตอบกลับต่อมาก็บอกว่าประโยคบอกรักเขาให้เราฟัง อีกตอบกลับคอมเมนต์หนึ่งนะทุกคน คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าประโยคบอกเขา และมาต่อด้วยคอมเมนต์นี้เลยนะ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าขุยอันเป็นคนฉลาดน่ารักอยู่ด้วยน่าจะสบายใจ และอีกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารักขุยอันตรงนี้ฉลาดจริง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน้องขุยอันคิดถูกต้องแล้วจ้า อีกสักคอมเมนต์หนึ่งนะทุกคน คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าน้องมีความคิดที่ดีมากๆเลย คนแบบนี้แหละ เป็นเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนที่ดี เป็นแฟนก็จะเป็นแฟนที่ดีมากๆ
<laughs> อันนี้ Siri work 啦，哎嘿，哎，啊，please help me นะคะ 啊，help help，哎。
ก็เหมือนกับตอนแรกที่ฉันได้รับข้อความส่วนตัวเยอะมาก หลายคนบอกฉันว่า CL เป็นคนไม่ดี บอกให้ฉันอยู่ห่างๆจากเธอ แล้วก็พูดถึงเธอในแง่ลบมากมาย ฉันฟังแล้วก็เก็บไว้ในใจ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือฉันเลือกที่จะใช้การสัมผัสและมองเธอด้วยตาของตัวเอง ในการตัดสินใจ ว่าเธอเป็นคนแบบไหน มากกว่าที่จะฟังแค่คำพูดของคนอื่น
อะไร呀？Just don't listen other people speak when people put this people what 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 need you are self need yourself you are self do don't listen other people put。